ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามความฝันป้าเล็ดนะคะงวดที่ผ่านมานี่ป้าเล็ดเพิ่นได้เลขอยู่จอมปลวกนะคะสามแปดหางเดียวแล้วเพิ่นก็มีที่มาที่ไปเลขมาตรงกันนะคะแล้วเพิ่นก็ฝันได้นะคะรู้สึกว่าเพิ่นจะรับไปทั้งหมดน่ะแสนเก้านะคะงวดนี้เพิ่นกลับไปเอาอยุจอมปลวกก็ได้อีกแล้วนะคะหางเดียวแล้วก็ฝันเกี่ยวบ้านเลขที่นะคะเลขที่มาที่ไปกับมาน้ำกันนะคะในคลิปนี้มีเลขอยุจอมปลวกกับเลขป้าเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่กับเลขมีที่มานะคะจะเป็นตัวใดเข้าไปชมน้ำกันเลยค่ะ
อันเลขสิออกในซุ่มอยู่นี่อีดีให้ลูกหลานฝันเห็นมีแนวใดนะเอาเด้อในความฝันได้บอกมันว่า
เออแม่บอก
เออนอนที่แรกอ่ะ
อืม
อธิษฐานเอาอันสิออกเลขในอีนี่อีดีก็ให้ลูกหลานฝันเกี่ยวฝันเห็นมีแนวใดแนวนั่นกับฝันเห็นเป็นตูโลด
เออ
อันนั้นอันนั้นกับฝันเห็นมีแนวใดแนวเอาฝันแต่ว่าคนเห็นอีหยังมือแต่หลังนี่จวงหลายหลายเจ็บเอาเจ็บเอา
เขาเจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่ใต้ล่าง
แต่เขาเจ้าเห็นอีหยังเจ็บเอาเจ็บเอา
เจ้าได้น้ำมูเว้ย
เจ็บเอาเต็มอยู่เต็มมือเลยไปหาถุงยางมาใส่บัดนี้นายวิทย์กับมันเจ็บเอาน้ำกันไหม
เอา
มามาเอามาเอา
เออเจ็บเอาเจ็บเอาบางห้าหูเมียขึ้นแม่กูฝันตัวนี้วะ
อื ม เจ้าเอาเลขอยู่ไสมาเสี่ยงปะ
นี่มันไปน้ำบ่
เรียกว่ากันมันคือฝันซื่อๆเนี่ยแหละคือ
เรียกฝันเพิ่นเรียกคือเอาโอ้ย
คือ คือเอา
อันเลขเลขมามาจากงวดแล้วเลขซุมนี่
เลขมันมีที่มาซื่อๆเนี่ย
เลขมีที่มามาจากงวดแล้ว
<laughs> นี่แหละงวดที่สี่น้ำเฮาเนี่ยล่ะ
อันสี่งวดขึ้นหลังเขาบ่
สามงวดขึ้นหลังเขานี่งวดที่สี่
อันมันมันมันเขาบนหรือเขาล่างปะเลข
มาหันเขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ยที่เจ้าถือนี่เจ้าก็เลขซุมนี่บ่
เออมาหันกับเขาตะลัง
อืมเขา มันมันเขาโตตรงหรือเขาโตกลับ
เขาตัวกง
ทั้งกลับทั้งตรง
แต่ว่าเฮากลับพร้อม
อืมเขาทั้งบนทั้งล่าง
บัดเมื่อเช้ามาเอาก็เลยได้ที่แรกว่าสิเอาดิว่าได้เออเลยเลยเอา
เจ้า
เอานี่เอาอยึดใส่เว้าให้ฟังนำเนี่ย
เอาอยู่ข้างเฮียนนั่นล่ะคือคนปวก
โอ้พ่นปวกอันอันพ่นปวกเฮียนป้านี่เอาเอางวดที่เท่าใดล่ะ
งวดที่สอง
งวดที่สองงวดที่ผ่านมานี่เป็นงวดแรกบ่
แมนงวดออกแปดสามมันงวดแรก
งวดแรกอันป้าเห็นอีหยังอยู่พ่นปวก
เห็นนั่นเห็นสามแปดงวด
สามแปดตัวเดียว
ตัวเดียว
ป้า
งวดนี้เห็นเจ็ดเจ็ดหาหาเลยว่าจะซื้อ
เอางวดนี้สามตัวพุ่นเต
แมนแล้วว่าจะซื้อหาเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดเนี่ยโอ้กับหาหาเนี่ยล่ะ
อืมอืม
โต
เดี๋ยวอันเดี๋ยวขออันขอจดน้ำเนเด้อว่าเลขที่มานี่มันมีจักคูว่าเลขมันมีจักคูทั้งหมดเลขที่มา
มันมีอันสามสี่กับสี่ศูนย์กับสามห้ากับอันหกเก้าเท่านั้นเนาะ
บ่
แต่ว่าเลขสามตัว
มันมันมันเข้ามาแล้วสามสามงวดนี่งวดที่สี่มันบ่
แมน
มีเลขสามตัวน้ำบ่
นี่
เดี๋ยวเด้อหนูขอจดนะเพิ่นบ่อยากสู่กองบันไดว่าเป็นหยังค่ะเอาตะไลคางก็ได้แต่เอาตัวเลขก็ได้
มองว่าจากสู่กล้องเอาไล่ขางก็ได้ดอก เออเอาตัวเลขก็พอแล้วล่ะ
เป็นเด็กอะไรคะ
อืมเอาตัวเลขก็พอ
เห็นเพิ่นว่าถึงสามงวดซ้อนเราก็เลยยับเขายับเขาไป
เอาแต่ไล่ขางก็พอแล้วว่าต้องเอาชัดนะบัดแต่เห็นตัวคน
เอ
ตัวไม่ได้สั่งภาพดอก
อบ่ได้แพงมันบ่เลขมีที่มาบ่
เออ เด็กนี่ที่มา
เลขมี ที่มา อันตัวใดแน่ก็ประเล็ด
อันแปด แปดสี่ศูนย์เลขสามตัวก็บน
แปด
กับ กับหก โอสี่เก้าโอสี่หกเก้า
แปดสี่ศูนย์กับสี่หกเก้า
แม่นเลขสามตัว
บัดนี้สองตัวเด้
สองตัวกับสามสี่
สามสี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สามห้า
สามห้า
หกเก้า
หกเก้า อันเพิ่นเน้นให้ตัวใดประเด็น
บ่นี่บ่ยัง
เพิ่นบ่เน้นเลยมันบ่
บ่
บัดบัดนี้เลขอยู่โพ้นปวกตัวใดก่อ
เจ็ดห้าห้า
เลข เลขอยู่จอมปลวก
แต่ว่าหังสิซื้อห้าเจ็ดกับห้าห้า อันซื้อ
เลขอยู่จอมปลวกเจ็ดห้าห้า
อืม
งวดที่ผ่านมาอยู่จอมปลวกนั่นสามแปดตัวเดียวบ่
แม่น
ป้าจำว่าป้าได้หลายแล้วเนาะ
มาหาว่ามีบางเสือเลย
อืมแม่นยุ่นเป็นเลขอัน งวดนี้ให้เจ็ดห้าห้า
แม่นหันซื้อก็สิซื้อเจ็ดห้าน่ะ
ป้าก็สิซื้อเจ็ดห้ากับห้าห้าจังสิบ่
แม่น
อืม
ก็เสียว่าเอาลำแล้วว่ามันสิว่าจะเอามือเด็กออกแล้ว
อืม
เห็นเจ็ดห้าห้า
เห็นอันคือเก่าเลยสิ
เออเห็นเป็นตัวไม่ก็
มาจากคนยังสิไปเบิ่ง
อืมเอาผู้เดียวบ่บอกหมู่เลยตอนนี้
เอาไปไปไปบอกมุ้งกับมุ้งก็เห็นหลายมันก็ไล่เนาะ
โอ้ย่านหลายโตเลยอักเอาผู้เดียวเห็นแล้วจังมาบอกหมู่ว่าตัวนี้ตัวนี้ก็ดีคือกันเด้อเนาะ
น้องพูดเดียวว่า บ่ได้แพงนี่เลยแต่แต่ไผแต่ไผสิซื้อ
จังบ่ว่าหลายคนหลายตาหลายโตเนาะ อืม
แต่ว่ายันมันเขายันมันเป็นหกหนึ่งน้ำกันเป็นได เพราะว่าฟัน มันคือในเสียงตัวเล็กซึ่งหมด
เสียงเลขซุ่มเลขอันเลขสี่คู่นี่เลขมีที่มานี่ปลาเลดเสียงเหรอปลาเลดฝันเกี่ยวบ้านเลขที่หกหนึ่ง
เออ แมน อืม แมนไปเจ็บเอาของอยู่หั่นเต็มกำอยู่
ก็เลยสิซื้อหกหนึ่งเพิ่ม
เออซื้อเพิ่มอยู่
อื มเข้าใจแล้ว
เพราะว่าห้าสมัยนั้นเขาซุ้มนี่ก็ดีแล้ว
อืม
แต่มันไปเจ็บเอาอยู่หม่องอื่นก็สิทันอยู่อันนี้ไปเจ็บอยู่เฮียนเขาเนาะ
แม่นอยู่
อืม
ก็เลย
จากเฮียนยายจวงเป็นอย่างคนหลายหลายอยู่แต่หลังนี้มัน
เลขบ้าน
บัดนี้มันเจ็บเอาไปคล้ายๆคือยังแมงเดียบแมงเลยอ้นขึ้นอ้นขึ้นเป็นกองเป็นกองอยู่ไหม
อื มเป็นเหลี่ยม
เป็นเหลี่ยมๆก็เลยเจ็บเอาเป็นแมง เลยกำเอากำเอาเลยไปหาทงยางมาใส่บัดนี้นายวิทย์ก็เลยมาเจ็บเอาน้ำ ก็เลยว่าอยากไปนายวิทย์เพิ่นได้เหล็กตัวใดยังว่าอยู่งวดก้อนเพิ่นก็ได้สามแปดที่นายวิทย์ก็ได้
ๆอืมก็เลยคิดว่าเพิ่นมาเก็บเอาน้ำเพิ่นต้องมีเลข
อืมแล้วอยากไปหาเห็นเพิ่นไปถามเพิ่นเบิ่ง
ที่ว่าป้าว่าเลขสี่คู่นี่เพิ่นก็ให้มาซ้ำนี่
ให้มาซ้ำมันมีงวดนี้ที่เพิ่นให้หน่อย
เลข บ่
เทียมันหลาย
ให้มาแล้วสามงวดกับเขา
เขา
งวดที่ผ่านมานี่
มันเขามันเขามาแต่ศูนย์หา
บ่
เขาซี่กับเขาว่าหันแต่มา
อัน บางงวดกับเขาแตะบน แต่บางงวดที่ผ่านมานี่
แมน มีงวดเหมือนว่าหันละทั้งเขาทั้งบนทั้งล่าง
บ่ อื ม บ่ได้ยินนำเนาะ
หังเห็นหังเห็นสามแปดนั่นเด้หังเลยไปแปร เลขแต่สามแปดบัดนี้ สี่สองเลยซื้อหน่อย
อืม
สี่สองบ่ซื้อหลาย
งวดที่ผ่านมานี่เขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าสองงวดขึ้นไปพุ่นเขาตะบน
เขา เขาบนขึ้นล่างบ่จำบ่ได้
อืมเขามาแล้วสามงวดเอาสรุปว่าเขามาแล้วสามงวดงวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างเลขมีที่มา อันเทิงๆนี่เลขมีที่มาเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าล่องลงมานี่เจ็ดหาหาเป็นเลขอยุจอมปลวกนะคะประเด็เพิ่นไปเอาอยุจอมปลวกบ้านเพิ่นนะคะ อยู่ข้างบ้านเพิ่นงวดที่ผ่านมาสามแปดหางเดียวงวดนี้เพิ่นว่าให้เลขสามตัวคือเจ็ดหาหานะคะ แต่ว่าล่องลงมานี่เป็นเลขบ้านเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่หกหนึ่งนะคะ นะคะใส่บ่ใจเฮาค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ เพราะประเด็นบ่ได้ลอตเตอรี่หลายดอกตัวนี้
โอ้ยลอตเตอรี่ไปซื้อเจ็ดสองพุ่น
เออโอ้ยมันมัน
โอ้มื้อนี้เขาก็ซื้อ
มันบ่ได้เด้เป็นเลขดัง
เจ็ดสองไหนแต่ที่แรกมันก็ได้ซื้อพ่อแล้ว
อืม
บัดนี้
อันนั้นอันเลขมีที่มานี่เพิ่นเอามาก่อนมือเลขออกจังมือ
หัวแต่ได้มาขึ้น
โอ้เอามาเมื่อคืน
ได้เอาเสียง เสียงดอกก็ได้ฝันเกี่ยวเฮ็ดว่าไง
หมูเสียงแล้วเลยฝันเกี่ยวบ้านเลขที่นั่นไปเอาของอยู่เฮียนเขาเจ้า
แม่น
บ้านเลขที่หกสิบเอ็ด
วันก่อนนี่กันได้มากกับเสียงเสียละ เสียงเราก็ ฝันเกี่ยวมันอยู่ใน ในในเฮาเสียงอะในตัวเฮาเกี่ยวในในตัวเฮาเสียงอะ
จ้า อันนั้นอันภูมิอยู่เฮียนป้าที่เอาอยู่จอมปลวกอยู่เฮียนนั่นบ่ทันได้เลี้ยงเพิ่นแม่นบ่
บ่ทันได้ยัง
อ๋องวดว่าหันก็ได้หลายอยู่แต่ว่าบ่ทันเลี้ยง
บ่ทันได้บอกว่าเพิ่นสิเลี้ยงอิหยังเพิ่นนี่มีงวดนี้ล่ะถ้าว่าหาถือสิ
อืม
หาเอาน้ำเอานมไปให้เพิ่นอยู่
อืมงวดนี้คันถืออีกจั่งสิเลี้ยง
คันถือ
เพิ่นคือค้ำคือคูณแท้ นะคะเลขปลาเลดนะคะเพิ่นบอกว่าเลขมีที่มางวดที่ผ่านมาก็มาแบบนี้มาสี่คู่นะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้ เพิ่นให้มาสามตัว แปดสี่ศูนย์สี่หกเก้านะคะ สองตัวสามสี่สามห้าสี่ศูนย์หกเก้านะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีสี่คู่นะคะ เลขมีที่มาล่องลงมานี่ก็เลขจอมปลวกนะคะ จอมปลวกอยู่บ้านปลาเลดเพิ่นทำพิธีขอนะคะเพิ่นเอาแป้งไปทาของวดที่ผ่านมาได้สามแปดหางเดียวนะคะงวดนี้ก็เป็นเลขสามตัวเจ็ดห้าห้านะคะเพิ่นเพิ่งเฮ็ดมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันศีลนะคะ เอ่อแล้วเพิ่นกับเสี่ยงเลขซุ้มที่เลขสี่คู่นี่นะคะเลขสามสี่สามห้าสี่ศูนย์หกเก้านี่นะคะเพิ่นไปเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันเกี่ยวบ้านเลขที่ บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดนะคะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเก็บเอา ของอยู่บ้านเลขที่หกสิบเอ็ดนะคะก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนนทิยาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเด้อนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะเลขมีที่มาเขามาแล้วสามงวดซ้อนนะคะ งวดล่าสุดคืองวดวังหันเพิ่นบอกว่าเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะรู้สึกว่าปาเลตจะได้ไป ถ้าจำบ่ผิด เพิ่นบ่เว้าออกสื่อนะคะ เท่าที่นนทิยารู้รู้สึกว่าจะได้ไปเกือบสองแสนบาทนะคะงวดนี้ก็มีสี่คู่คือเก่านะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เฮาก็มาลุ้นนำกันว่างวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาว่ามันจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ นะคะ เลขมีที่มามีสี่คู่สามสี่สามห้าสี่ศูนย์หกเก้านะคะ เลขสามตัวแปดสี่ศูนย์ สี่หกเก้านะคะ เลขยุจอมปลวกคือ เจ็ดห้าห้านะคะ บ้านเลขที่ที่เพิ่นฝันแป้วเขาของนี่ก็คือหกหนึ่งนะคะ ถามแม่หลงก็แม่หลงเฮ็ดยัง
ของมามันหลายเจ้าของบ่เล่นเลขเนาะ
อืมมันหลายครู
มันหลายเจ้าของเล่นบ่เล่นเลข
เพิ่นว่าเพิ่นว่ามาสี่ครู
ก็ได้บ่ถือหลายคือเพิ่นก็เลยบ่ถือ
เพิ่นเราได้หลายเนาะ
เพิ่นก็ให้เบิ่งหมดนั่นหลายหมู่อยู่นี่ก็เลย
อืม
มันของหลายเนาะ
อืม
คันซุ่มมักเล่นเลขก็ได้น้ำเพิ่นอยู่ล่ะเนาะ
อืมได้ยินว่าเพิ่นได้ ว่ามันแสนเก่าเนาะแม่นบ่
สิบ่แม่นอยู่บ่มันจังได
ข่อยก็ว่าข่อยก็ว่าข่อยกองข้าวข่อยไว้ดินี่
เขาก็ได้ยินคือกันล่ะ อืม
แต่ว่าถามตัวเพิ่นเพิ่นสิบ่เว้าลงสองอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นได้อยู่ ได้หลายเลข
ไปตามตามให้เขาต้ม
เลขมีที่มาที่ประเด็นเพิ่นเอามาแบ่งปันนี่นะคะ เลขสามตัวมีแปดสี่ศูนย์สี่หกเก้าสามสี่สามห้าสี่ศูนย์หกเก้านะคะล่องลงมานี่เป็นเลขยุจอมปลวกบ้านปลาเล็ดนะคะเพิ่นทำวิธีของวดที่ผ่านมานี่งวดแรกเพิ่นได้สามแปดห้างเดียวนะคะ งวดนี้เพิ่นได้เจ็ดห้าห้าเลขสามตัวนะคะ ลองลงมานี่เป็นเลขที่บ้านที่ปลาเล็ดฝันเกี้ยวนะคะฝันเกี้ยวบ้านเลขที่หกหนึ่งนะคะเพิ่นฝันว่าเพิ่นไปเอาเขาของอยู่หันนะคะก็บ่รู้ว่าจะใช่หรือบ่ใช่นะคะงวดที่ผ่านมานี่ป้าแล้วก็โชคดีถึงทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดนี้เพิ่นก็แบ่งปันมานะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้หาเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะ